สวัสดีค่ะ The Idol TV ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เทศกาลตรุษจีน ต้อนรับปีเสือนะคะสำหรับปีนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ การค้าขายในบริเวณย่านบางลำพูค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ ร้านถั่วทอดบางลำพูค่ะ ซึ่งมีชื่อเสียงมานานแล้วก็ขายมากว่า 50 ปีแล้วค่ะ ถ้าใครอยากจะกินถั่วทอดนะคะ ต้องโทรสั่งจองล่วงหน้า และที่สำคัญไม่ใช่ว่าจะได้ง่าย ๆนะคะ คิวอาจจะเต็ม หรือว่าแป้งอาจจะหมดก็ได้ ซึ่งก็ต้องแล้วแต่จังหวะและโอกาสด้วยค่ะ
อ๋อ
ประมาณปี 25
โอ้ 25 หนูเพิ่ง 5 ขวบเอง <chuckles>
ปี 25 ที่ 3ก็ขายค่ะ
ค่ะ อันนี้มีสาขาเดียวเลยไม่มีสาขาอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องยืนทอด
คือสไตล์นี้ น่าจะเป็นสไตล์นี้อ่ะ
ยืนทอดรับออร์เดอร์ อะไรอย่างงี้นะ ค่ะ เราไม่ต้องปรับอะไรเนาะ มีกลิ่นมีสไตล์ของตัวเอง
งั้นเดี๋ยวคนไปรอเลย
ค่ะ
อ๋อนักข่าวเหรอ